เรียนไม่จบปริญญาตรีสร้างรายได้หลักแสนทำยังไงให้ทำห้าอย่างนี้นะครับ หลายๆคนคงมีความฝันเนาะหลายๆคนอาจจะมีปัญหานะครับไม่สามารถเรียนต่อได้ให้จบปริญญาตรีนะครับแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากร่ำรวยอยากมีชีวิตที่ก้าวหน้าอยากจะทำอะไรดีนะครับโค้ชเค้กก็จะเอาประสบการณ์ของตัวเองนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยมีปัญหาชีวิตนะครับเรียนไม่จบนะครับเพราะว่าไม่มีเงินเรียนแต่ว่าในช่วงขณะเรียนไม่จบเนี่ยเราก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการหางานที่สร้างเงินนะครับก็สามารถสร้างงานสร้างเงินได้เพิ่มขึ้นหลักพันหลักหมื่นแล้วก็ถึงหลักแสนนะครับตอนที่ยังเรียนไม่จบนะพอเรามีเงินแล้วเราก็กลับไปเรียนจบได้วันนี้โค้ชเค้กมาให้ห้าเทคนิคนะครับที่โค้ชเอาไว้ทำว่าถึงยังเรียนไม่จบปริญญาตรีก็สามารถมีเงินเดือน หนึ่งแสน บาทหรือว่ารายได้หลักแสนต่อเดือนถ้าทำห้าอย่างนี้นะครับข้อแรกนะครับหาสิ่งที่ใช่ลองถามตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้หรือความสามารถความถนัดหรือความรักอะไรนะครับสักงานหนึ่งที่เพื่อนๆชมว่าเราทำเก่งที่อยากให้เอ่อเหมือนคนบอกว่าโค้ชโค้ชเป็นคนให้คำปรึกษาดีเป็นคนพูดเก่งพูดเพราะนะครับพูดแล้วเข้าใจง่ายในคนก็จะชมเราแล้วก็เอ้ยใช่หรือบางคนบอกว่าเราทำอาหารอร่อยนะเราดูไพ่ยิปซีแม่นนะหรือนะครับเราเป็นคนเก่งคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเราดูนะครับว่าใครชมเราบ่อยๆเรื่องนั้นที่ใช่นะครับข้อหนึ่งนะครับหาสิ่งที่ใช่ก่อนข้อที่สองนะครับหาไอดอลครับไปดูซิว่าไองานที่เราจะทำเนี่ยใครเก่งที่สุดในวงการแล้วเขาทำยังไงนะครับดูนะครับเวลาเราจะเรียนเนี่ยให้เรียนกับคนเก่งที่สุดครูพักลักจำดูใน YouTube อะไรก็ได้ครับเพราะคนสำเร็จเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งปันอยู่แล้วต่อมาข้อที่สามครับเรียนรู้นะครับเรียนรู้ลงมือทำเรียนรู้นะครับอย่างหนักเลยนะครับเรียนรู้นะครับให้มากที่สุดว่าจะทำอย่างเขาได้อย่างไรนะครับพอเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับต่อมาข้อที่สี่ครับแบ่งเวลา หลายๆคนเนี่ยทำงานโรงงานอยู่หลายๆคนเป็นพนักงานประจำหรือหลายๆคนช่วยงานที่บ้านหรือเรียนหนังสืออยู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะทำงานเช้าถึงเย็นแต่โค้ชบอกเลยว่าคนสำเร็จจะหาเวลามาแบ่งนะครับในการเรียนรู้แล้วก็เวลาทำงานนะครับแบ่งเวลาหลังเลิกงานกับเวลาเรียนเนี่ยนะครับมาเรียนรู้แล้วก็มาลงมือทำตามที่เราต้องการนะครับพอแบ่งเวลาเสร็จแล้วข้อที่ห้านะครับก็คือในเรื่องของการลงมือทำนะครับทีนี้ลงมือทำเนี่ยช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่เก่งนะครับทำบ่อยๆทำน้ำซ้ำ พี ดี ซี เอ นะครับอย่างวัฏจักรเดมมิ่งที่โค้ชเค้กบอกว่าวางแผนลงมือทำเช็คปรับปรุงวางแผนลงมือทำเช็คปรับปรุงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโค้ชเคยใช้วิธีนี้นะนะครับหนึ่งปีเนี่ยก็สามารถมีรายได้หลักแสนต่อเดือนแล้วอย่าลืมทำห้าอย่างนี้นะครับถึงยังเรียนไม่จบนะครับเราก็สามารถมีรายได้หลักแสนได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ครับ